ทำไมคะแนนพฤติกรรมเราน้อยขนาดนี้อะ กลับไปต้องโดนพ่อว่าแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไงดีวะ
โมชิเป็นไรอ่ะ ทำไมดูเครียด
พอดีเราเข้าไปเช็คคะแนนความประพฤติใน SBAC Connect อะแล้วตอนนี้มันตัดเหลือน้อยมากเลยอะ โอ้ยมันมีช่วงหนึ่งที่เรามาสายบ่อยด้วยอะ พ่อต้องว่าเราแน่ๆเลยอะทำไงดีอะ
โถนึกว่ามีอะไร เรามีวิธีช่วย
เอาจริงดิเธอจะแฮกแอปวิไลเหรอ
บ้าเหรอ ใช่ที่ไหนล่ะ นี่เลย โครงการธนาคารความดี
เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
เพียงแค่ทำความดี จิตอาสา ช่วยงานวิทยาลัย หรือสร้างชื่อเสียงให้วิทยาลัย ก็สามารถเพิ่มคะแนนพฤติกรรมได้ด้วยนะ
ว้าวงั้นไปกันเลย
ไปทำความดีเหรอ
เปล่าอะไปกินข้าว เครียดกินข้าวไม่ลงเลยไปหิวข้าวแล้ว